สวัสดีค่ะ ตอนที่3โอ้ เราเฝ้าคิดถึงพร่ำเพรื่อถึงเทพธิดามาตลอดเวลา อยากจะบอกรักท่านมานานแล้ว เราจะทำให้ท่านลืมเรื่องในอดีต จะไม่ยอมให้ท่านจากไปไหนอีกแล้ว ฝ่าบาทเรือใกล้จะถึงปากอ่าวแล้วพะยะค่ะ เสด็จพ่อส่งเรือมารับแล้วใช่ไหม มูราดูแลเทพธิดาอย่างใกล้ชิดนะ เพคะฝ่าบาท นั่นพะยะค่ะ มีเรือลำเล็กๆหลายลำมาจากเกาะด้านขวาพะยะค่ะ เรือเล็ก อะไรนั่น นั่นไม่ใช่เรือของเสด็จพ่อ เรือเล็กกำลังมุ่งมาทางนี้แล้ว อะไรนะ โอ้ มันต้องจู่โจมมาทางนี้แน่ๆ เรือเล็กจำนวนมากมายเช่นนั้น เป็นเรือของใครกันแน่ สั่งทุกคนให้เตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมเพื่อรับมือพวกมัน เอาอาวุธออกมาจู่โจมได้เลย อะไรนั่นมีเรือเล็กมากมายโผล่มาจากด้านหลังเกาะจะจู่โจมเข้ามาแล้วนะ แม่ทัพ นั่นเป็นพวกไหน นั่นเรือของโจรสลัด เตรียมอาวุธให้พร้อม เตรียมอาวุธ จู่โจม งั้นหรือ พวกนั่นเป็นใคร ท่านมูรา ท่านมูรา มีเรือเล็กมุ่งมาทางนี้ บริเวณนี้เป็นรังของโจรสลัดงั้นเหรอ ว้า ว้า ถูกโจมตีแล้ว เจ้าชายโปรดทรงระวังพะยะค่ะ เพราะยังไม่ทราบว่าพวกมันเป็นใคร ตอบโต้กลับไป เจ้าชาย พวกนั้นเป็นใครเพคะ ยังไม่รู้เลย แคว้นต่างๆในแถบทะเลแห่งนี้ น่าจะมีแต่แคว้นที่จงรักภักดีต่อแคว้นฮิปไท พวกมันเป็นใครกันแน่นะ โจรสลัดจู่โจมแล้ว เตรียมอาวุธให้พร้อม ง่วงจัง หิวจนขยับตัวไม่ไหว เอ๊ะ ถูกโจมตี โจมตี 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 เรือลำนั้นเป็นเรือของเจ้าชายแห่งฮิปไทแน่ๆ อะไรนะ พวกนั้นตั้งใจจะโจมตีเราโดยเฉพาะงั้นหรือ พวกมันตั้งใจจะทำร้าย ว้าว ใครกันนะ ช่วยด้วยเพคะ เจ้าชาย น่ากลัวจัง เห็นแล้ว นั่นไง เจ้าชาย เจ้าชายแห่งฮิปไท บุกเข้าไปเลย เจ้าชายแห่งฮิปไทอยู่บนเรือนั้นจริงๆด้วย เจ้าชายแห่งฮิปไท ครั้งนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราแล้ว จะต้องแก้แค้นให้กับชาวอารัญญาทุกคนให้ได้ กษัตริย์ฮิปไทผู้โหดเหี้ยมได้จู่โจมและเผาแคว้นอารัญญาของเราอย่างย่อยยับ วันนี้เราจะแก้แค้นด้วยการเอาเลือดของเจ้าชายอิสมินมาสังเวยบรรพบุรุษของเรา อย่าปล่อยให้รอดไปได้นะ ว้าว้าโจมตี ขอรับ โจมตีอะนั่นเป็นชาวอารัญญาที่ยังหลงเหลืออยู่งั้นหรือ ยิงธนูไฟโจมตีเข้าไปเลย ยิงธนูไฟโจมตี เผาเรือลำนั้นซะ พวกมันฆ่าพ่อแม่พี่น้องและครอบครัวของพวกเราตายหมด วันนี้เราก็จะเผาเจ้าชายองค์รัชทายาทของฮิปไทเช่นกัน อูวาดับไฟเร็วๆเข้า ท่านมูรา เอาน้ำมาดับไฟเร็วๆ รีบดับไฟ ยิงธนูโต้กลับไป รีบดับไฟเร็วเข้า ท่านมูรา เอาน้ำมาดับไฟเร็วๆ อย่าปล่อยให้ไฟลามจนมาถึงภายในตัวเรือนะ ว้ายร้อน ปัดธนูไฟออกไป อูวา หิวข้าวจนขยับตัวไม่ไหว ข้างนอกเกิดการต่อสู้แล้ว เปลี่ยนทิศทางเรือไปทางขวา เรือของพวกมันเป็นเรือลำเล็ก โจมตีเรือของเราไม่ได้ง่ายนักหรอก ตอนนี้ได้โอกาสล่ะ จะต้องรีบไปพบเทพธิดา จะต้องช่วยเทพธิดาให้ได้ เทพธิดาอยู่ไหน ต้องมุดเข้าไปในห้อง ว้าย แล่นเรือต่อไปข้างหน้า รีบดับไฟซะ ปัดธนูไฟออกไป ทำให้เรือเล็กของพวกมันจมทะเล ต่อสู้กันใหญ่เลย เทพธิดาอยู่ไหน อะ คิลูเคอยู่ที่เสากระโดงเรือ ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสดี ปัดธนูไฟออก อย่าย่อท้อนะ เจ้าชายอยู่ตรงหัวเรือ รีบฆ่าองค์รัชทายาทของกษัตริย์ฮิปไทซะ แล่นเรือต่อไป จมเรือเล็กของพวกนั้นซะ คอยดูนะ กษัตริย์ฮิปไทจะต้องโกรธแทบกระอักเลือดกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แน่ๆ อูวาฆ่าเจ้าชายซะ ว้า ว้า รีบดับไฟซะ ดับไฟเร็วๆเข้า อย่าปล่อยให้ไฟลุกลามไปจนถึงห้องของเทพธิดานะ ไฟยังไม่ถึงห้องด้านใน ถ้างั้นรีบไปดับไฟเร็วๆเข้า ฉันจะไปดูแลห้องด้านในเอง อย่าให้ไฟลามไปถึงนะ ตอนนี้ในห้องของเทพธิดาไม่มีใครอยู่เลยสินะ อะ หิวแทบตาลาย ขอกินก่อนนะ อ่ำ อ่ำ ว้าย ร้อน อุ๊บ ว้า อะ เสียงอะไร รีบดับไฟซะ เสียงดังเอะอะ เกิดอะไรขึ้น อะยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกมึนงงไปหมด รู้สึกความทรงจำเลอะเลือน นี่ฉันเป็นอะไรกันแน่ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นนะ เสียงดังเอะอะ อะเทพธิดาเพคะ เอ๊ะ เทพธิดาทรงเป็นอย่างไรบ้าง หม่อมฉันแอบมาช่วยเทพธิดาเพคะ ทรงเข้มแข็งไว้นะเพคะ เทพธิดา เจ้าชาย แล่นเรือต่อไปอย่าให้โจรสลัดขึ้นมาบนเรือเราได้นะ โปรดทรงระวังตะขอเกี่ยวพะยะค่ะ อะเทตี้ เราพยายามแล้วแต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกมึนงง เราไม่สามารถรวบรวมความคิดได้ เทพธิดา คิลูเคทำกับเทพธิดาถึงเพียงนี้เชียวหรือนี่ เป็นการกระทำของคิลูเคแน่ๆ ตามที่เทพธิดาเคยตรัสไว้ คิลูเคเป็นนางปีศาจร้าย ที่เคยล่อลวงเหล่าผู้กล้าชาวกรีกโบราณ คิลูเค เทพธิดาทรงเป็นอะไรไป จะต้องลอบออกไปจากที่นี่ให้ได้ ว้า แต่ท่ามกลางการต่อสู้เช่นนี้จะหนีไปได้อย่างไร จริงสิ เรือลำนี้กำลังจะเข้าใกล้ฝั่งแล้ว จะต้องหาโอกาสกระโดดลงทะเลและว่ายไปถึงฝั่ง คิดว่ามีวิธีเดียวเท่านั้นที่พอจะทำได้ เทพธิดาทุกคนกำลังวุ่นวายกันอยู่ คงไม่ทันระวังตัวแน่เพคะ ตอนนี้เกิดสงครามอยู่ รีบหนีออกไปจากที่นี่เถิดเพคะ สงคราม ว้าย ว้าย ไฟจะลามเข้ามาแล้ว โมริโอเน่ มัวทำอะไรอยู่ ช่วยกันดับไฟสิ ว้าย ไฟลามเข้ามาอย่างรวดเร็ว นั่น โมริโอเน่ อะไร ไฟลามเข้ามาแล้วหรือนี่ ปึ่ง บังอาจไร้มารยาทต่อเราหรือ เทพธิดา หาโอกาสลอบหนีออกไปเถิดเพคะ เทตี้ เกิดสงครามได้ไง รบกันที่ไหน ทำไม สงคราม โจมตี ว้า ว้า อะ เรานึกอะไรไม่ออก รู้สึกมึนงงจนนึกเรื่องสำคัญสำคัญไม่ออกเลย ว้า ว้า เทพธิดา ไฟลามไปถึงห้องของเทพธิดาหรือไม่ เทพธิดา ต้องรีบไปดูแลเทพธิดา ระวังธนูไฟพะยะค่ะ อะ พยายามรวบรวมความทรงจำแล้ว แต่พอทำเช่นนั้นก็รู้สึกเวียนศีรษะขึ้นมาทันที รู้สึกแน่นหน้าอก นี่เราเป็นอะไรกันแน่ เทพธิดา เทตี้ ความทรงจำพร่ามัวอีกแล้ว ช่วยเราด้วย ท่านมูรา หม่อมฉันจะเป็นผู้คุ้มครองเทพธิดาเองเพคะ อะ ท่านมูรา ไฟลามเข้าไปในห้องเก็บของแล้ว โธ่ท่านมูรา ปัง ไฟลามไปถูกน้ำมันในห้องเก็บของแล้ว ในไม่ช้าไฟก็จะลามไปถึงใต้ท้องเรือ คงจะไม่สามารถดับไฟได้แน่ๆ โธ่จะทำอย่างไรดี เจ้าชาย ว้า เล่นเรือต่อไป อย่าให้โจรสลัดขึ้นมาบนเรือเรานะ เจ้าชาย แม่ทัพ เกิดอะไรขึ้นมูรา เทพธิดาล่ะ ท่านมูราข้างในปลอดภัยไหม เจ้าชาย ไฟลามไปถูกน้ำมันในห้องเก็บของแล้วเพคะ อะไรนะ ในไม่ช้าไฟก็จะลามไปถึงห้องใต้ท้องเรือแน่ๆ ห้องเก็บของ เฮ้ สำเร็จแล้ว ดูนั่นสิ ไฟไหม้ที่ท้ายเรือแล้ว เยี่ยม ไฟลามไปที่ห้องเก็บของแล้ว ไฟไหม้ท้ายเรือแล้ว อะไรนะ โจมตีเข้าไปเลย เรือของฮิปไทไฟไหม้แล้ว สำเร็จแล้ว เรือของฮิปไทจะต้องจมทะเลท่ามกลางกองเพลิง ว้าว พลึบ นั่นเรือไฟไหม้แล้ว สำเร็จแล้ว เรือของฮิปไทไฟไหม้แล้ว เดินเรือเต็มกำลัง อย่าเข้าไปใกล้เรือของโจรสลัด แล่นเรือให้ห่างซะ อย่าให้พวกมันขึ้นเรือเราแม้แต่คนเดียว เรือไฟไหม้แล้วก็จะจม แล้วเทพธิดาล่ะ เทพธิดา เทพธิดาประทับอยู่ไหน เรือจะจมแล้วนะ ในห้องก็ไม่มีตามหาจนทั่วแล้วค่ะ ท่านมูรา เทพธิดาอยู่ที่ไหน เทพธิดา เจ้าชาย เทพธิดาประทับอยู่ที่ท้ายเรือเพคะ เทพธิดา อะ เจ้าชาย นั่นนางกำนันไม่ใช่หรือ ขึ้นมาบนเรือนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คนอะไรก็ไม่รู้ ถูกปล่อยไว้ที่เกาะแล้วไม่ใช่เหรอ ตามมาได้ยังไงนี่ เทพธิดา ลากนางกำนันผู้นี้โยนทิ้งทะเลซะ อย่า เทพธิดา โปรดอย่าทำรุนแรงกับเทตี้เลย เทตี้เป็นคนของเรา เทพธิดา หม่อมฉันจะไม่ยอมห่างจากเทพธิดาเป็นอันขาด ไฟลามจากห้องเก็บของมาทางนี้แล้วเพคะ ว้าย ตกลงเราจะยกโทษให้คนของเทพธิดา เอาล่ะ เราจะดูแลท่านเอง เจ้าชาย โอ้ เทพธิดา โปรดอย่าจากเราไปไหนเลยนะ ท่านจะต้องเป็นชายาของเรา จะต้องอยู่เคียงข้างเราตลอดไป ในไม่ช้าเรือของเราจะไฟไหม้และจมทะเล ว้า ฮา ฮา เรือจะจมแล้ว ว้า เรือของฮิปไทจะต้องจมแน่ อะ ไฟลุกโหมกระหน่ำแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย